ก็แปลให้ต่อเนื่องนะครับไปให้สุด ไปให้สุดไปให้ต่อเนื่อง นะฮะก็คือ มาถึงบทเรียนต่อไป นะครับเรื่องของ มาศัพท์ ความจริงแล้วมาศัพท์เนี่ย เราเคยเรียนอยู่ในหมวดไหนบ้างครับ
หมวดปัญจมีครับ อาจารย์บอกว่ามีแค่สองหมวดครับ ปัญจมีแล้วก็อัจฉตนีครับ
หนี
ครับปฏิเสธที่ใช้ใช้กันเนี่ยแค่สองหมวดนะครับ ก็คือปัญจมีกับอัจฉตนี ซึ่งปัญจมีเราได้แปลไปแล้วแล้วก็ วิธีแปลครับผมก็ได้บอกไปแล้วแต่แต่ในนี้ผมก็ลืมไป ลืมใส่คำแปลไว้ให้ท่านนะครับ แต่คำแปลมันก็ไม่ยากครับก็ มันไม่เหมือนปัญจมีครับปัญจมีมันแปล จงอย่า อย่าเอาไว้ตรงกลางก่อนที่จะแปลธาตุแต่ตัวนี้คือมาเนี่ยแปลก่อนธาตุไปเลย เพราะว่าคำว่าแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว มันก็เลยเรียงตามตัวไป โดย <coughs> หลักการปฏิเสธนะครับ ส่วนมากมันจะปฏิเสธ มัธยมบุรุษ
อ๋อ
คำว่ามัธยมบุรุษ คำว่ามัธยมบุรุษ นะครับ มีท่านใดบ้างที่ไม่รู้ว่า ประธานคือตัวอะไรมัธยมบุรุษอย่าเพิ่งตอบนะครับมีท่านใดไม่รู้บ้างผมอยากรู้ว่ามีใครไม่รู้บ้างว่า ในวิภัตติมัธยมบุรุษเนี่ยประธานของมัธยมบุรุษคืออะไรมีใครไม่รู้บ้างครับ ลองลองลองตอบมาสิครับมีไหมครับในที่นี้
ไม่ทราบค่ะ มีค่ะ ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะครับมีหนึ่งท่าน มีอีกไหมครับต้องยอมรับนะครับ อ๋อมีอยู่ท่านเดียว มีอยู่ท่านเดียวมีอยู่ท่านเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ท่านเดียวก็ท่านเดียวนะ ก็ดู อ่าดูตรงนี้นะครับ นะครับลอง ลองดูตรงนี้นะครับ มัธยมบุรุษนะฮะก็คือปฐม มัธยม แล้วก็อุตตมบุรุษ ประธานชายมัธยมบุรุษ นั่นหมายถึง ตรงนี้ นะครับนั่นหมายถึงตรงนี้ เมื่อรู้ว่าตรงนี้ ตอบได้หรือยังครับว่าประธานคืออะไร ตอบได้หรือยังครับท่านที่ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
ยังมอง ยังมองไม่ออกอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ มองไม่ออกค่ะ
ยังมองไม่ออก อ่าก็มองไม่ออกไม่เป็นไรครับ บี้ต่อไปครับ <laughs> ผมไล่บี้ท่านต่อไปนะฮะ <coughs> มี มีหนังสืออยู่ในมือใช่ไหมครับ
มีค่ะ
หนังสืออยู่ในมือก็ ให้เปิดไปหน้าที่หลักที่เท่าไหร่เรื่องของการโยกประธาน หน้าที่เก้าครับไปดูหน้าที่เก้า ในหน้าที่เก้า
หน้าเก้าแล้วค่ะ ค่ะ
ในหน้าที่เก้ามีติอันตินามทั่วไปสีขึ้นตะวังมิขึ้นอาหังมะขึ้นมายังถะขึ้นตุมเหจริงๆแล้วผมไม่เรียงท่านก็เลยอาจจะสับสน พอมาถึงตรงนี้ตอบได้หรือยังครับว่าประธานมัธยมบุรุษคืออะไรครับ ถ้ายังงงก็บอกยังงงครับผมกำลังจะ หาทางให้เข้าใจ
บอกไม่ถูกค่ะอาจารย์
บอกไม่ถูกนะครับ ประธานของมัธยมบุรุษที่อยู่ในหน้าที่เก้านั้นที่บอกว่าสิขึ้นตะวัง มิขึ้นอาหังมะขึ้นมายังถะขึ้นตุมเหหมายถึงไอตัวที่อยู่สุดท้ายครับไอตัวที่อยู่สุดท้ายตัวนี้ อันนี้คือติ นี่คืออันติ อันนี้คือสิ นี่คือถะ นี้คือมิ นี้คือมะ แถวสุดท้ายนี้เรียกว่า อุตตมบุรุษ แถวกลางเรียกว่ามัธยมบุรุษ แถวบนสุดเรียกว่าปฐมบุรุษ ซึ่งต้องใช้นามทั่วไป ดังนั้นนะครับ เมื่ออธิบายมาถึงจุดนี้ รู้หรือยังครับว่าประธานคืออะไร ตามทันไหมครับรู้หรือยังครับว่าประธานคืออะไร อ้าวไปไหนแล้ว
ยังอยู่ค่ะ
รู้หรือยังครับว่าประธานคืออะไร
คือน้ำทั่วไป คือน้ำทั่วไปเหรอ คะ ถ้าแถวบน
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงมัธยมบุรุษ
ประถมนะคะ
กำลังพูดถึงมัธยมบุรุษว่า
เอ่อ
ใช้ประธานมัธยมบุรุษคือปฏิเสธในมัธยมบุรุษเท่านั้น หรือปฏิเสธส่วนมากปฏิเสธมัธยมบุรุษว่ามัธยมบุรุษนี่ประธานของมัธยมบุรุษคืออะไรครับ
ผู้พูด คือผู้พูดใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่ครับ ถามประธานครับถามประธาน ประธานคือตัวที่แปลว่า
เอกะ อืมก็ไม่ใช่
อันว่า นะฮะประธานก็คือตัวที่แปลว่าอันว่า ฉะนั้นในมัธยมบุรุษก็คือตรงนี้คือมัธยมบุรุษนะฮะ ตัวนี้คือมัธยมบุรุษ ทีนี้ในหนังสือเนี่ย บางทีมันไม่มีประธานมาให้เรา เราก็ต้องสังเกตที่ท้ายศัพท์ว่าที่ท้ายศัพท์มันลงท้ายด้วยอะไรท้ายกิริยามันลงท้ายด้วยอะไรถ้าลงท้ายด้วยสิ ลงท้ายด้วยสิ นะครับ ก็ให้ขึ้นตะวัง ถ้าลงท้ายด้วยถะ ก็ให้ขึ้นตุมเห ฉะนั้นมัธยมบุรุษเนี่ยก็คือ ก็คือสิคือตะวัง ถะคือตุมเห ดังนั้นเมื่อย้อนกลับมาในบทเรียนบททดสอบการแปลว่า มาศัพท์ใช้ปฏิเสธหมวดปัญจมีและหมวดอัจฉตนีเท่านั้นซึ่งโดยมาก โดยมากมีการใช้ศัพท์นี้ในเลขใน ก็คือมาศัพท์เนี่ยจะอยู่ในเลขใน มันไม่อยู่ในเลขนอก อันนี้คือประเด็นหนึ่งละ นอกจากอยู่ในเลขในแล้ว ก็ใช้กับ วิภัตติมัธยมบุรุษ วิภัตติมัธยมบุรุษคืออะไรวิภัตติมัธยมบุรุษในที่นี้ นะ วิภัตติมัธยมบุรุษในที่นี้ปฐมบุรุษคือปฐมบุรุษคืออี อาอุงนะครับผมพิมพ์อุงนี่แหละอีอุงแล้วก็มัธยมบุรุษ
โอ
โอ ตถะมอุตมะบุรุษ อิง มหา
อีกมหา
นั้นใช้กับตัวมัธยมบุรุษก็คือตัวนี้โดยหลักการของมัธยมบุรุษโอตัวนี้ มันไม่มีใช้ ให้ใช้อะไรแทนครับ
อืม
ให้ใช้อีแทนแล้วก็รัศอีเป็นอีอีกทีหนึ่ง
ให้ใช้อีแทนแล้วรัศอีเป็นอี นะครับ
อี อิ
อ่ารัศอีเป็นอีแล้วมาศัพท์ในหมวดอัจฉตนีเนี่ยเขาบอกว่าใช้ในเลขใน และใช้กับมัธยมบุรุษเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามันลงท้าย มาลงเป็น e นะครับเป็นอากาสีแบบนี้เราจะตีโพยตีพายว่ามันเป็นปฐมบุรุษเลยได้หรือไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรครับ
ไม่ได้ค่ะ เพราะมันอยู่ในเลขในค่ะ
เพราะว่า
ไอใช้มัธยมบุรุษ
ยังไม่ถูก
อาจารย์บอกว่า
ก็มีมา
อี เปลี่ยนเป็นอีอ่ะ
ใช่ครับเพราะมันมีมาครับ มาตัวเนี้ยครับ
อืม
คือมามันเป็นตัวบังคับอัตโนมัติเลย
ใช่
อืม
โอเคเริ่ม
มาแล้ว
อินเทอร์เน็ตกระด้างเอาเฉยๆ
<chuckles>
อาจารย์เป็นนินจา รูปรูปรูป
เอานะครับคือโดยมากมาศัพท์มันบังคับใช้
อืม
กับมัธยมเอ่อกับมัธยมบุรุษเท่านั้นก็คือมัธยมบุรุษเนี่ยประธานมันก็คือตวัง หรือตุม
ค่ะ
สองตัวนี้เท่านั้นจะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้ ดังนั้นมันก็เลย เป็นข้อที่ชัดเจนว่า
แต่ว่า
ในเลขในนี้ประธานคือตวัง
อืม
แล้วตอนนี้เรากำลังแปลในหมวดไหนครับ หมวดไหน
อัชตนิ
หมวด
อัจ
อัจ
อัจฉ
อัชต
ฉตนี
ฉตนี
รัตนีค่ะ
หมวดอัจฉนีมีคำแปลว่าอะไรครับ มีคำแปลว่า
แล้ว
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 ถ้าจะมีอาแปลว่าได้
ถ้า
ถ้า
แล้ว
มีอะ
ถ้าอาคมหน้าธาตุก็ได้แล้ว
อยู่หน้าแปลว่าได้แล้วแล้วอากา
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
สิตัวนี้ แปลว่าอะไรครับ อ่าอะ
ได้
ได้กระทำแล้ว
ว่าได้
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
อ่าต้องได้กระทำแล้วจะไม่มีจงไม่มีอยู่ไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้อย่าไปเอา หมวดอื่นมาปนเปเพราะเรากำลังเรียนอยู่ในหมวด อัจฉตนี
อัชต
ชัตนี
อัจฉตนี
อีกตัวหนึ่งครับคือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่าไปเอาหมวดอื่นมาปนเพราะเรากำลังเรียนอยู่ในหมวด
อัช
อัจฉ
อัจฉตนี
ตนี
เพราะฉะนั้นให้ให้ดูให้ออกว่ามันลงท้ายด้วยอะไรแล้วมันจะต้องแปลว่าแล้วคำนั้นมันจะต้องแปลว่าแล้ว
รัตนีค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับเดี๋ยวรอสักครู่
ค่ะ จะลืมอัดอ่ะโอ้อัดอยู่
ได้ได้
อัจจูอัจจู
มีสายเข้ามั้ง
ดึกดึกไม่เป็นไรเราฝึกมาดี
ค่ะ
อืม
เราฝึก อดทนมาดีดึกดึก
สอนถึงเที่ยงคืน
ความเพียร
เราถึงเที่ยงคืนเลยวันเนี้ย
ใช่เราซิงเกอร์รุ่นแรกกันแล้วเราทนทาน
คงไม่มีตลาดเช้าพรุ่งนี้ ไม่ได้ไม่ได้ขายตอนเช้า
เที่ยงคืน ค่ะ
ตลาดจะถูกสั่งปิด
ไม่
นี่อยู่หน้าไหน
ห้าสามสิบแปดห้า
หน้าหน้าที่
สามแปดครับ
สามสิบแปด
ห้าสามแปดค่ะหลวง
หลวงพี่
ห้าสามสิบเอ็ดข้อเจ็ดข้อเจ็ดค่ะ
พี่วิกรม
อ่านะครับ
อาจารย์มาแล้ว
มาต่อนะครับ มาต่อก็คือ ไอ้ตัวกิริยาข้างหลังนี้นะฮะ เราก็สังเกตบางทีเนี่ย เนี่ยมันเป็นสีแบบนี้ก็อย่าไปหลงว่า ประธานมันจะต้องเป็นตะวังนะ นี่คือความยากของมันมันเริ่ม สร้างความยากให้เรา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยากต่อไปเรื่อยๆก็จะยากอีกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้อธิบายพอเข้าใจแล้วก็แสดงว่า มีอยู่ท่านเดียวที่ไม่รู้ว่าประธานของมัธยมบุรุษตอนนี้ตอบได้หรือยังครับว่าประธานของมัธยมบุรุษคืออะไร ตอนนี้ตอบได้หรือยังครับ หรือยังงงอีก
อืมเท่าที่จับได้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าตะวังกับตุมเหอะค่ะ
อยู่ไหม
แต่ให้คำจำกัดความไม่ได้อะค่ะ
ให้คำจำกัดความคือ
สงสัยว่า แกยังไม่รู้ว่าลงอะไรไปเป็นตะวังแน่ๆเลย
เอ่อถ้าถ้าถาเอ่อถ้าถาจะเป็นตุมเหแต่ถ้าเอ่อสิก็จะใช้ตะวัง
ครับ ครับ
จำ
อ่า
เอาอะค่ะแต่
อ๋อ
อันนี้
ใช่
แต่ไม่ไม่เข้าใจ
ก็คือ
เราก็จำเอาค่ะ
จริงๆก็คือจำเอาครับเพราะว่ามันต้องจำ
ค่ะ ค่ะถูกแล้วค่ะ
มันไม่ได้ใช่ไม่ใช่สูตรของความเข้าใจ แต่สูตรของความเข้าใจก็คือว่า
ใช่
ทำไมถึงบอกว่าสี่ขึ้นตะวัง เพราะว่าสี่มันเป็นมัธยมบุรุษเอาสี่มาเป็นตัวแทนของตัวมัธยมบุรุษฝ่ายเอกวจนะในวิภัตติทุกวิภัตติ เป็นสัญลักษณ์แทนแต่เราจำแค่ตัวสีตัวเดียว ส่วนตัวที่เหลือหิ ตัวที่เหลือ โออัดโออัจฉตนีตัวนี้ตัวที่เหลือ ไอยาสิ แล้วก็ สะสะสิ สะสาสะสังสุสะเส อ่า ก็ยังมีสะเสคือ วิภัตติเก้าสิบหกตัวตัวไหนที่อยู่มัธยมบุรุษก็คือตัวที่สองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้ประธานคือตวังทั้งหมด และตัวไหนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ประธานคือตุมเหทั้งหมด ดังนั้นถ้าถามว่าประธานของมัธยมบุรุษคืออะไรก็คือตวังกับตุมเห ไม่ใช้ตัวอื่นเลย แค่สองตัวนี้ในวิภัตติทั้งแปดหมวด ดังนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตามเพียงแค่ ที่ผมบอกในหน้าที่เก้าเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์แทน นะฮะเป็นสัญลักษณ์แทน พอเป็นสัญลักษณ์แทนอ่ะเราก็แปล จับใจความไว้แบบนี้ซึ่งทุกคนจะต้องจำครับ คือจะบอกว่ามันมาจากไหนตะวังมาจากไหนอีกอันนี้คือ มันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับเพราะมันมาจากไหน หลายท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนแต่เรารู้ว่าเป็นประธานมันคือตุมหะและอัมหะศัพท์มันคือตุมหะศัพท์แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงศัพท์มาซึ่งอยู่ในเล่มนาม นั้นท่านที่อยู่ในเล่มนามท่านที่เรียนผ่านมาเล่มนามทุกท่านก็จะพอสืบสาวราวเรื่องได้ว่ามันมาจากไหน คำว่าประธานหมายถึงศัพท์ที่เป็นปฐมาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะก็ได้ฝ่ายพหุวจนะก็ได้ แต่ตัวมัธยมบุรุษนี้ใช้เฉพาะตุมหะศัพท์เท่านั้น ซึ่งบอกว่าใช้เฉพาะตุมหะศัพท์เท่านั้นและตุมหะศัพท์ตัวนั้นก็จะต้องเป็นปฐมาวิภัตติ ฝ่ายเอกะก็ใช้กับเอกะฝ่ายพหุก็ใช้กับพหุ
อืม
มันก็จะลึกลงไปอีก ดังนั้น ความ รู้ในเบื้องต้นก็คือความเข้าใจในเบื้องต้นก็คือ ก็คือให้จำว่าสิขึ้นตะวังถะขึ้นตุมเหแล้วเราก็ไปโยงเอาเอง โดยความเข้าใจของเรา โดยความเข้าใจของเราตรงนี้ก็เชื่อว่าหลายท่านเข้าใจแล้วครับ มีมีบางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ ไว้ค่อยๆทำความเข้าใจเพราะว่าถ้ามาทีหลังเนี่ยจะให้เข้าใจทันเพื่อน มันเป็นไปได้ยากครับ นี่นี่นี่คือเรื่องจริงครับ เพราะตอนนี้เรามาไกลและไกลมากแล้วมีร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มาจนถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วเรามาในช่วงของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็ ไอ้ส่วนที่มาก่อนหน้านั้นเราก็จะไม่เข้าใจ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆศึกษาไป นะสุดท้ายเราก็จะไปจอดป้ายหรือว่าไป ไปบรรจบกันที่เดียวกันแล้วค่อยทำความเข้าใจต่อไปนะครับ ดังนั้นการใช้มาศัพท์เนี่ย บุรุษอื่นๆ จะไม่นิยม นะ คือไม่นิยมบุรุษอื่นๆ เสียงคนเอ็ดกันนะ โอเคนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็มาดูในประโยค ข้างหน้าเนี่ย เราได้ เรียนรู้มา บ้างพอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ก็อีกนั่นแหละครับ ในขณะที่เรียนรู้มันรู้มาแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไหนเป็นตอนไหนก็ไม่รู้ครับเพราะผมสับลำดับของการทำเป็นขนมชั้นๆขึ้นมานะให้ให้รู้เป็นตอนตอนตอนนะจับเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนเป็นประโยคยาวแบบนี้นะครับ ในประโยคนี้ประเด็นแรกเลยก็คือผมบอกว่ามาสับเรียงไว้ อยู่ใกล้กับกิริยากุมภาคเวลาแปลแล้วให้อ่านคู่กับกิริยากุมภาค ก็คืออ่านว่ามาอากาสิ แปลว่าอย่าได้กระทำแล้ว นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งละที่อธิบายแต่อีกส่วนอื่นครับ เต็มเต็มประโยคนี้ไล่มาตั้งแต่ตัวแรกครับ ในประโยคนี้มีกาลสัตตมีศัพท์ข้างหน้านะฮะศัพท์ข้างหน้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบ เป็นศัพท์กาลสัตตมีศัพท์กาลสัตตมีคืออะไรครับ เอาอีกแล้วเจออีกแล้วครับ
บอกการบอกเวลา
กาละ
บอกบอก ตรงนี้
สัตตมีหมายถึง
การ บอกเวลา
บอก
ศัพท์ที่บ่ง
บอก
เวลา
การ
บอกถึง
การเวลา
การเวลา
อ่าศัพท์ที่บ่งบอกถึงกาลเวลา แล้วศัพท์ที่บ่งบอกถึงกาลเวลาถ้าเรียงไว้ต้นประโยคแบบนี้ให้ แปลเป็นลำดับที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ที่หนึ่งคือในประโยคนี้
ที่หนึ่งค่ะ
มันไม่มีนิบาตต้นข้อความพอไม่มีนิบาตต้นข้อความกาลสัตตมีก็ต้องต้องไล่มาเป็นที่หนึ่งครับอันดับแรกคืออารัปปนะ อันดับที่สองคือนิบาตต้นข้อความอันดับที่สามกาลสัตตมีสามตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งไม่มาไม่มีก็ขอให้ข้ามแต่ตรงนี้มันมีกาลสัตตมีอารัปปนะไม่มี นิบาตต้นข้อความไม่มีมาถึงกาลสัตตมีดังนั้นกาลสัตตมีต้องแปลก่อนหรือแปลหลังประธานครับ
ก็
ก่อนครับ
ต้องแปลก่อนประธาน
แปลก่อนประธานค่ะ
เท่านั้นนะครับ แล้ว นะ พอแปลกาลสัตตมีเสร็จแล้วก็แปลประธานพอแปลประธานเสร็จแล้วตรงนี้มีกิริยาในระหว่างไหมครับ ไม่มีกิริยาในระหว่างนะครับ
ไม่มีค่ะ
เอ่อ ทีนี้ผมเรียงแปลกๆนิดหนึ่งนะฮะผมเรียงประโยคแปลกๆหนึ่งซึ่งเวลาแปลหนังสือจริงๆเราจะเจอ เรียงแปลกหมายความว่า ไอตัวเปิดเลขในคือตัวนี้ครับตัวหลังสุดนี่แหละของทุกประโยคเลยครับแต่บังเอิญ หน้าเลขในมีอะไรครับ มันมีตัวขยายห้อยอยู่ตัวหนึ่ง เราจะทิ้งหรือเราจะแปลดีครับ
แปลค่ะ
เลย
อืม
อ่า
แปลครับ
ต้อง
แปล
ทิ้งไม่
แปล
ค่ะ
ได้ครับ
แล้วทีนี้แล้วเราจะแปลอย่างไร
แอ
เราก็ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นธาตุอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาแปลว่าซึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้ากล่าวล่ะธาตุที่แปลว่ากล่าวตัวทุติยาที่อยู่ข้างหน้านี้จะต้องแปลว่า ต้องแปลว่า
กล่าวกะ
กะ
เอากะ
กล่าวกะ
กาวกะ
กับ
ต้องแปลว่ากล่าว
เก้ากา
กาวกะ
ส่วน
กล่าวกะ
ส่วนตัวอื่นครับตัวอื่นทั้งหลายแหล่
ซึ่ง
ตัวอื่น
พวกนี้ จะให้แปลว่า
ซึ่ง
มาซึ่ง
ซึ่งนะครับเมื่อแปลกิริยาคุมภาคแล้วให้โดดมาแปลตัวที่อยู่หน้าเลขใน
ซึ่ง
แล้วก็ค่อยเปิดเลขในเข้าไปอันนี้คือความยากและเราจะต้องไปเจอในรูปแบบของการแปล นะครับ เราจะต้องไปเจอในรูปแบบของการแปลจริงๆต้องเจอแน่นอน ผมแปลให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อาถาครั้งนั้นเศรษฐี อันว่าเศรษฐี นิวาเรสิ ห้ามแล้ว มานวังซึ่งมานพ อิติ ว่า แล้วในเลขในทุกประโยคไม่มีประธานเราจะต้องขึ้นประธานมาเองนะครับ โดยขึ้นประธานนั้นก็คือสิขึ้นตะวังถะขึ้นตุมเห แล้วที่มีมาศัพท์ประธานจะต้องเป็นมัธยมบุรุษเท่านั้นซึ่งในที่นี้ก็คือขึ้นตะวังมาก่อนนะครับ ตะวังอันว่าท่าน มาอากาสิยาได้กระทำแล้ว อิทังกัมมังซึ่งกรรมนี้ อิติ
อืม
ดังนี้ สามอีกรอบนะครับอาถาครั้งนั้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนิวาเรสิห้ามแล้ว มานวังซึ่งมานพอย่าลืมตัวที่อยู่หน้าเลขในนะครับอิติว่า ตวังอันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้วอิทังกัมมังซึ่งกรรมนี้ แล้วก็อิติดังนี้จบประโยคไป ทำท่าเหมือนจะแปลได้ อ้าวดูตัวอย่างผมแปลให้เป็นตัวอย่างข้อสองนะครับข้อสองตาทาในการนั้น มหาชโน อันว่ามหาชน อาหะกล่าวแล้ว สัปปุริสัง กะสัตตบุรุษ อิติ ว่า ตวังอันว่าท่าน มาอุปาคมิอย่าเข้าไปแล้ว ตังวนังสู่ป่านั้น อิติดังนี้
คำนี้ ดูในในนู้นนะครับ ก็บอกว่า อย่าได้เข้าไปหาแล้วอาจารย์ครับ ตรงนี้อาจารย์ช่วยช่วยพิจารณาหน่อยครับ
อย่าอย่าได้เข้าไปหาแล้วอย่าเข้าไปหาแล้วได้สองคำนะครับอุปาคามิอุปคามิ
ครับ
คือมันมีอุปะแปลว่าเข้าไปแล้วก็อะแปลว่าได้อีกตัวหนึ่ง นะฮะแปลว่าไปอย่าได้อย่าได้เข้าไปแล้วอย่าเข้าไปแล้วได้ทั้งสองคำ นะครับถ้าให้ถูกต้องก็
อย่าได้เข้าไปหาแล้วครับผม
อย่า อย่าได้ เข้าไปแล้วคือถ้าเข้าไปหามันจะเยอะเกินไป มันมันจะเยอะเกินไปครับ
ตรงนี้ครับ อาจารย์ครับขอถามนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คืออุปะบวกกับอะคามิถูกไหมครับตรงนี้ แล้วก็ ตีกะอะเป็นอาตรงนั้น
ตรงนี้ได้สองอย่างครับ
อุปะ
ได้สาได้สองอย่างอย่างแรกก็คืออุปะที่เป็นอุปสรรคแปลว่าเข้าไป
อะคามิ
อะตัวนี้คืออะอาคมแปลว่าได้คมะธาตุในความไปแปลว่าอย่าได้ไปแล้ว
ครับ
เอออย่าได้เข้าไปแล้วเพราะอุปะแปลว่าเข้าไปอย่าได้เข้าไปแล้ว อันนี้แบบแรกครับ
ครับ
แบบที่สองก็คืออุปะกับคมะ ซึ่งอุปะกับคมะมัน โอกาสที่มันจะทีฆะมันน้อยมากอุปะคมะ มันน้อยมากมีความเป็นไปได้ น้อยนะครับก็คือเป็นอุปาคมะแบบนี้มีความเป็นไปได้น้อย นั้นที่ถูกต้องเอาที่ถูกก็คือมีที่มาที่ไปชัดเจนอย่าได้เข้าไปแล้ว ครับเป็นอะอาคมนะฮะอย่าได้เข้าไปแล้ว คือศัพท์พวกนี้มันเป็นศัพท์เล็กๆน้อยๆผิดไม่ได้ร้ายแรงนะฮะไอตัวความผิดไม่ได้ร้ายแรงแต่ไม่รู้จักประธานแบบเมื่อกี้เนี่ย คอขาดบาดตายครับ ถ้าเป็นโควิดก็เริ่มลงปอดแล้วล่ะครับ นั้นต้องรีบรักษา <laughs> ต้องรีบรักษานะครับ
อาจารย์ยังเสีย
เข้ากับสถานการณ์ครับอาจารย์
นะ
ท่านเปรียบเทียบ
อ่านะครับอันนี้ก็แปลให้ท่านฟังเป็นตัวอย่างสองข้อนะครับ ก็หมดเวลา ทำไมมันเร็วเหลือเกินแป๊บเดียว เดี๋ยวต่อไปนะครับที่เหลือ จะให้ท่านแปล ตอนนี้นี่ก็คือท่านละหนึ่งข้อข้อละสองรอบท่านลองดูด้วยนะครับว่าข้อไหน
อาจารย์คะ อาจารย์คะ
ครับ
ข้อข้อที่หก ข้อที่หกเราต้องโยกประธานใช่ไหมคะ เอ้ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงอัญญสะตรงเนี้ยต้องโยกใช่ไหมคะ
โยก โยก ต้องโยกปุกลัสสะใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ไหมคะโยกปุกลสะ
เอาตรงนี้โยกนามขึ้นมา
โยกนาม
อัญญสะบุคลสะของบุคคลอื่น
อ่า แสดงว่าเราแปลกันถูกแล้ว เราเราไปแอบแปลกันแล้วค่ะอาจารย์แล้วเราก็โยก
เนี่ยทบทวนกันตรงนี้ครับอาจารย์ทบทวนกันเมื่อกี้
ให้เราไปแอบแปลกันแล้ว
ดีครับดีเพราะว่าถ้าเกิดมาฟังตอนนี้มันจะจริงแน่
อ่าเราก็โยกปุกลสะขึ้นมา อ่า
คือเป็นนามอะไรมาก็ได้
โยกปุกลสะขึ้นมาตรงนี้
นามนามอะไรมาก็ได้ให้มันเป็นปุงลิงก่อนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้กำหนดตายตัวแน่นอนแต่ถ้าเราเข้าใจ เข้าใจแบบบริบททั้งหมดก็คือ ก็คือขึ้นนามอะไรก็ได้ที่เป็นปุงลิงมา
ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปุกลศักดิ์ก็ได้หรือว่าเป็น
จนัสสะ
จนศักดิ์ก็ได้เนาะ
กลางกลาง
จนศักดิ์
อ่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยศัพท์
อาจารย์จินตยถะนี่อะไรแปลว่าอะไรนะคะ
จินตะแปลว่าคิด
จิน คิด
คิด
ครับจินตะแปลว่าคิด
อ๋อ
คิดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใส่มาเข้าไปก็อย่า คิดแล้ว
อย่าอย่าคิดแล้ว
นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวค่อยมา
อย่าคิดแล้ว
ทบทวนกันนะครับ ตอนนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับ